กับทาง Chanel วันนี้ก็คือว่าเขาจะให้ข้าไปเหมือนแบบไปฝึกปักอะไรอย่างเงี้ยที่เลอซาชเลอซาชเนี่ยมันจะเป็นคือเขาเรียกว่าอะไรเดียเขาเรียกว่าห้องปักผ้าชั้นสูงของฝรั่งเศสที่มีประวัติศาสตร์ที่แบบยาวนานมาก ซึ่งเหมือนตอนหลังอ่ะ Chanel อ่ะเขาก็เข้าไปซื้อกิจการของเลอซาชนอกจากนี้คือนางก็จะซื้อ house maison อะไรที่มันเป็นแบบกลุ่มช่างอีกแบบสิบกว่า house อะข้าจำไม่ได้อะตั้งแต่ปี สองพันสอง เพื่อเป็นการอนุรักษ์อะไรอย่างเงี้ยให้ศิลปะอันเนี้ยมันยังอยู่อ่ะเจ้านึกออกปะ อ่ะก็ว่าจะใส่ถุงน่องน่ารักน่ารักสักอันหนึ่งอะนะอ่ะข้าต้องขออภัย ambient ข้านิดนึงนะเพราะว่าลูกข้าก็กระจองงอแงเล่นอะไรกับพ่ออยู่ก็ไม่รู้นะสรุปก็คือใส่อันนี้สีขาวที่มีโลโก้
ลูก
Chanel เดี๋ยวไม่รู้ว่าไปทำกิจกรรมกับ Chanel นี้นะฮะรองเท้ามาใหม่ล่าสุดนะแต่เสื้อตัวนี้ก็เป็นคอนเก่าส่วนกระโปรงตัวนี้ไม่ใช่ Chanel นะเจ้ารู้สึกว่าจะเป็นของ ชูชูตงเป็นแบรนด์จีนแบรนด์พี่สาวจีนที่ข้าก็ชอบอ่ะ พร้อมละ แดดดีมากข้ารู้สึกสวยก็เออเซลฟี่ตัวเองซะหน่อยอ่ะมาถึงละก็ถึง เวลาวันนี้ก็แน่นอนเพื่อนนักเรียนของข้าก็คืออาจารย์เอกนะแล้วก็จะมีกลุ่มลูกค้าอีกสี่ห้าคนอะไรเงี้ยคุณเจ๊คนนี้คือเขาก็สาธิตให้ดูว่าเออมันทำอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวต่อไปคือเขาก็จะปล่อยให้ข้าเนี่ยได้มีส่วนนะในการลองปักดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรื่องของเรื่องอ่ะคือนางก็จะบอกว่าเออมันยากนะแกกว่าจะปักได้ขนาดเนี้ยเพราะฉะนั้นแบบเออยอมจ่ายมาเถอะราคาเท่านี้นึกออกปะมันเป็นกุศโลบายคือเขาอยากจะให้รู้ว่าแบบเออมันไม่ได้ง่ายนะจ๊ะเสื้อที่แกใส่เนี่ยที่มันปักขนาดนี้จ่ายมาเถอะอันนี้คือเขาจะให้ค่าปักเป็นเหมือนเป็นที่ระลึกอะเนาะเป็นแบบห้อยกระเป๋าเออแล้วก็ให้เลือกลูกปัดอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเนี่ยข้าก็จะปักเป็นดอกแบบแบบแบนๆเว้ยเสร็จแล้วข้าก็หันไปมองอาจารย์เอกข้าไปลอกการบ้านอาจารย์เอกอาจารย์เอกเขาทำแบบเหมือนเป็นดอกไอ้นูนๆอันเนี้ยคือมันมันง่ายกว่าเว้ยเพราะว่าเหมือนมันร้อยลูกปัดทีเดียวแล้วก็เป็นสิบสิบลูกแล้วก็ค่อยปักลงไปทีเดียวคือแทงขึ้นแทงลงหลายทีข้าเจ็บมือมากตอนหลังเนี่ยข้าต้องใส่อุปกรณ์อันเนี้ยไอ้ตรงเหล็กๆอันเนี้ย ไหนอยู่ไหนสิดูไหนสิไม่เห็นละเออช่างมันเถอะนี่ไงที่ข้าบอกเนี่ยเห็นไหมตอนแรกสองอันแรกข้าเป็นกีบแบบว่าเออแบบแนบตอนหลังข้าโกงไปเลยจ้าเพราะว่าข้าเจ็บมือมากข้าไม่ไหวแล้วก็คือเป็นหัวมงกุฎท้ายมังกรอุบาทมากแต่ว่า